สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็อัปเดตแผนเทรด อี ยู นะครับ แล้วก็ในส่วนของทองคำนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Euro USD ก่อนนะครับ ภาพรวมใน Time Frame Day ณ ตอนนี้ครับผมก็เรียกว่าลงมาที่ด้านล่างแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีการดีดคืนกลับขึ้นไปนะครับ ก็ภาพรวม Day อ่ะภาพใหญ่มันเป็นมันเป็นขาขึ้นก็จริงแต่ว่าภาพเล็กตรงนี้พี่ๆเนี่ย ภาพเล็กตรงนี้ครับผม มันเบรกไอ้สีแดงลงมาเนี่ยครับผมแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับอ่าเบรกกลับลงมาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป ดังนั้นครับผม ณ ตอนนี้มันยังชนแนวต้านใน time frame day อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมเล็กๆ ตรงนี้ครับผม เราจะยังคงมองหน้า sell ซึ่ง สี่ ชั่วโมงครับผมสามารถทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย ลงมาแล้วนะ แล้วก็ดีดขึ้นคืนไป พี่ๆจะเห็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเอาแผนเมื่อวานใช่ไหมว่ามันเด้ง test แล้ว short อะ test แล้วเปิด sell อะตอนนี้มันเข้าออเดอร์เราแล้วนะครับสำหรับแผนเมื่อวานนะ ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ยมันย่อกลับขึ้นมา test แนว test เนี่ยแนวนี้ครับผม ดังนั้นครับผมถ้าเกิดว่ามันทำเหมือนลูกศรก็คือ มันเด้งขึ้นมา test แบบนี้ แล้วม้วนคืนแบบเนี้ยเราต้อง sell นะครับวันนี้นะครับ EU USD เนี่ยนะครับ Euro USD เนี่ย sell ครับผมวันนี้เล่นหน้า sell นะครับแถวๆนี้นะครับ ก็ ที พี หนึ่งถึงสองร้อย จุดก็ได้นะครับ ผมเอาง่ายๆประมาณนี้สำหรับ Euro USD ก็คือเล่นหน้า sell นั่นแหละนะครับผมในส่วนของทองคำอ่ะทองคำ Time Frame Day เป็นอย่างไร Time Frame Day ครับผมเนี่ยภาพเล็กนะ พี่ๆจะเห็นว่าแนวรับเนี่ยนะครับ Time Frame Day แนวรับอยู่ตรงนี้นะแถวๆนี้ แล้วก็จะมีแนวต้านอยู่แถวๆนี้นะครับแนวต้านอยู่แถวๆนี้ ซึ่งตรงนี้ครับผมแนวรับแถวนี้ไหมมันเบรกลงมา แล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะครับปิดได้เต็มแท่งเลยครับผมปิดแดงเต็มแท่งแสดงว่าตรงเนี้ยเบรกเล็กๆลงมา ซึ่งใน Time Frame Day ครับผมภาพโครงสร้างราคามันเป็นแบบนี้ครับ ใน Time Frame Day เนี่ยโครงสร้างราคามันเป็นแบบนี้ แสดงว่าเด้งขึ้นเราต้อง short ครับผมเราต้อง sell นะครับใน Time Frame Day สี่ชั่วโมงบอกว่าอย่างไร สี่ ชั่วโมงบอกว่าทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วก็เบรกโครงสร้างขาลงดังนั้นครับผม สี่ ชั่วโมงก็เล่น sell เหมือนกันนะครับ แต่ว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยเอ่ออาจจะต้องแบบรอเด้งเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่โซน oversold แล้วนะครับ มันใกล้โซน oversold มากดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในการ sell นะครับ ต้องรอให้มันเด้งก่อน ทีนี้ หนึ่ง ชั่วโมงบอกว่าอย่างไร หนึ่ง ชั่วโมงบอกว่านะครับ ภาพรวมเล็กนะครับใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ภาพรวมเล็กอ่ะหนึ่งชั่วโมงเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ครับผมเด้งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ย เราจะเล่นหน้า sell เลยทันทีนะครับ จุดที่มันจะเปลี่ยนทิศทางคือแถวๆนี้พี่ๆเนี่ย เนี่ย ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้มันจะไม่สวยนะครับ ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้ใช่ไหมสมมติว่ามันเบรกขึ้น แล้วมันทำแบบนี้เราจะกลับไปเล่นหน้า buy แต่ถ้าเกิดว่า มันเด้งขึ้นแล้วไม่ผ่านบริเวณแถวๆสัก สองศูนย์สองแปด สองศูนย์สามศูนย์ เนี่ย ตรงนี้ให้ sell ให้ sell อีกหนึ่งรอบนะครับ ไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับ ไอ้ตรงเมื่อกี้ ให้ sell อีกหนึ่งรอบนะครับ เนี่ย ให้ sell อีกหนึ่งรอบนะครับแถวๆเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันเด้งขึ้น แล้วมันวกกลับลงมาแบบเนี้ย วกกลับลงมาแบบเนี้ย เราจะทำการ sell นะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เด้งขึ้นแล้วเรา sell อย่างเดียวครับผม เด้งขึ้นแล้ว sell อย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็แผน Euro USD แล้วก็ทองคำก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือแบบให้มันเด้งขึ้นไปแบบจิ้มเส้น อี เอ็ม เอ หน่อยแล้วก็ กด sell เลยนะครับ ถ้ามันไหลลงสัก สามร้อยถึงห้าร้อย จุดก็ ที พี ได้เลยครับผม